โอมชานติ วันนี้วันที่ 3 เดือนมีนาคมปี 2023 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เมื่อต้นกล้าที่สะอาด เริ่มถูกปกคลุมไปด้วยความสกปรกของกิเลสทั้งห้า การคอร์รัปชันก็เพิ่มขึ้น เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่สูงส่ง แล้วทำคนอื่นให้สูงส่ง คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือคำสั่งที่สูงส่งที่ลูกๆเอาจากสีสีชิปบา เพื่อที่จะกลับมาสูงส่ง คำตอบเพื่อที่จะกลับมาสูงส่ง ลูกเอาสีหมัดของพ่อ ลูกๆให้คงอยู่ในงานรับใช้ของพ่ออย่างน้อย8 ชั่วโมง ลูกอาจจะทำงานรับใช้รัฐบาล8 ชั่วโมง แต่ให้จดจำพ่อ8 ชั่วโมง และก็ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง พร้อมกับการเป่าหอยสัง และบอกทุกๆคนแล้วในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้าน ให้คงอยู่อย่างบริสุทธิ์เช่นดอกบัว และก็รับมรดกของลูกจากพ่อ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้มีการจดจำพ่อและเอาความรู้จากมหาสมุทรแห่งความรู้แล้วจงมาเป็นนางฟ้าแห่งความรู้ที่สวยงาม แน่นอนลูกจะต้องเอาคำสั่งของชิปบาในทุกๆย่างก้าว จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่สูงส่ง และขจัดวิญญาณปีศาจร้ายต่างๆออกไปจากภายในตัวลูก อย่าได้ทำสิ่งอื่นใดที่จะทำให้ลูกนั้นคดโกง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เพียรพยายามที่ง่ายดายและก็ก้าวข้ามปัญหาต่างๆที่ใหญ่เท่ากับภูเขาหิมาลายา ไปในวินาทีด้วยสภาพที่โบยบินของลูก ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเป็นผู้เพียรพยายามที่ง่ายดายและ ก้าวข้ามปัญหาต่างๆที่ใหญ่เท่ากับภูเขาหิมาลายาในวินาทีด้วยสภาพที่โบยบินของลูก เพื่อที่จะข้ามปัญหาที่ใหญ่เท่ากับภูเขาหิมาลายาให้ใช้วิธีการของสภาพที่โบยบิน จงเก็บรักษาการบรรลุผลทั้งหมดของลูกไว้ให้ปรากฏออกมาอยู่เบื้องหน้าลูกตลอดเวลาแล้วก็โบยบินไปในสภาพที่โบยบินอย่างต่อเนื่อง แล้วลูกต่อมาก็จะก้าวข้ามภูเขาแห่งปัญหาไปได้ในวินาที เพียงแต่มีประสบการณ์ในรางวัลของเวลาปัจจุบันและก็อนาคต ดังเช่นที่ลูกสามารถเห็นสิ่งทางกายได้อย่างชัดเจนมากๆด้วยดวงตาทางกายของลูก ในหนทางเดียวกันด้วยดวงตาแห่งประสบการณ์ของสติปัญญาของลูก ให้เห็นรางวัลของลูกอย่างชัดเจนแล้วก็สะสมรายได้ล้านล้านกำลังสองเท่าอย่างต่อเนื่องในทุกย่างก้าว คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่มีความนับถือต่อทุกๆคนจะมาเป็นภาพลักษณ์ของความสมบูรณ์พร้อมสำหรับทุกๆคนได้ ผู้ที่มีความนับถือต่อทุกๆคนจะมาเป็นภาพลักษณ์ ที่สมบูรณ์พร้อม สำหรับทุกๆคนได้ อัจฉะ โอมชานติ